ขั้นที่สองขึ้นแล้วครับพี่น้อง ต้องเจอแบบนี้ แมคโครครับ แม่เป็นดินถมไม่พี่น้องมันน่วม สนามเลื่อนมันต่ำแล้วฝนตกว่าน้ำเหรอ <coughs> ตอนนี้เวทีเขาเริ่มแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มตั้งแล้ว
และท้องและท้าไก่โลกไปใส่
แค่สองร้อยสองร้อยห้าสิบรถประเภทที่สองล้อ
อาจจะกลับได้บอก เออ
เพราะว่าน้ำหนักขึ้นไปชั่งไม่ได้
ถ้าแม่งานงานสามร้อยโลนี่ไปทันไหม
ต้องรับงานกันแต่พอเว้ย
เรารับ
แมน
อาจารย์อาจารย์เพิ่นถามเลยว่ามีงานต่อบอครับบ่มีงานต่อต่ออยู่นี่เลยครับ
เห็นว่าเขาจะ เอ๊ะ
นี่เด็ก ต่ออยู่นี่ไปอาจารย์รับสั่งเดียว
เอา
ดินขาดลงเป็นหลุมเลยตัวนี้ไหม
สุดยอดเลยครับท่านผอ
โอ้ยสุดยอดเลยแหละ
ยอดมากเลยครับ
จอดไปรอไว้ที่นี่
ครับผม
เอารถไถมาปรับเดี๋ยวเดี๋ยวรถไถ
เอามี
เอามีคนขับอยู่ในน้องแมคโครเนาะ
มีมีมีได้ยินข่าวว่าพ่อยุทธขับเป็นอยู่
บอกบอกบอกเสียหน่อยขอความทุกข้อจอดไปก่อน
ประยุทธ์ ประยุทธ์
พ่อยุทธขับเป็นอยู่
ประยุทธ์ครับ
ว่าทีมงานเป็นมีดีไอ้สัตว์คนนะครับ
ไอ้ตะโกนกับคำใหญ่
เออ
คำหมอดมาอยู่เนาะคำหมอดอยู่เนี่ยสุดยอดเลย
รถเขาไม่ได้ใช้งานเขามีอยู่สามคัน
เอา เอาจอดไว้ได้ท่านผมคนของผมมีขับเป็นอยู่ถ้าถ้าคนขับไม่ว่างนะ
มันต้องยังสี่แม่นก็จะขึ้น <coughs> มันขาดลงเป็นหลุมเลยตัวนี้
นะ
ขาดลงเป็นหลุมเลย
มันตูนลงหนองเลย
โอ้ย น้องยังไม่อยู่สนามฟุตบอล
เรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยวจอด standby ไว้นี่
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวรถรถรถไถรถไถท่านผอ
ผมผมผมพอประเภทขอ
เอ้ไป <laughs>
ขออย่างเดียวครับ ไม่มีขอ เดี๋ยวเดี๋ยวรถไถมาปรับให้
เอา รถไถมาเกียร์มามาบ่ต้องดันหน้าเพราะว่าวางหลังหลัง
อ่าได้ได้ได้
มันเป็นหนองสิท่าน
โอ้
อ๋อ ดินโรงเรียนมันอุ้มน้ำอยู่แล้ว
โอ
อื้
ถ้างั้น
ม
โจกออกครับอาจารย์มันแห้งคือโจกออกแล้วก็ถมลงไปแล้วเกียร์ไหม
ตอนตอนแรกเนี่ยตอนเนี้ยว่าจะเฮ็ดสนามตามงบประมาณแต่บ่คิดว่าจะได้เฮ็ดเพราะว่าบ่คิดว่าจะสาวน้อยใช่ไหม
ครับ ครับ
มันก็เลยมันมันก็
วันนี้เฮ็ดใส่สาวหน่อยเฉพาะตัวนี้
บ่บ่
ตัวเฮ็ดก่อน
เฮ็ดก่อนแล้วเฮ็ดมันมีงบประมาณทำสนามฟุตบอล
ครับ
แต่ตอนนี้มัน อ่าชุมชนเนาะก็บอกว่าโอ้ยหาทำฟรีๆถ้ามันจะได้เงินไปได้ซื้อรถรับส่งเงินกันก็เลยกระบวนการนี้มันก็เลย
ครับ ก็เลยหมุนมาทางนี้
ใช่หมุนหมุนหมุนทางนี้ก่อน มันก็เลย มันก็เลยได้เฮ็ดนะครับ
อ
ถ้ามันนืวมถ้ามันนวมคือว่าคือว่ายกคือว่ายกข้างล่างออกมาก่อน
ม กกไว้ขนมคือเก่านั่น
ฮะ
กกไว้ขนมคือเก่า จกดินอันนี้ออกนะ จกดินเรื่อยๆนี่ออกเลย โอ้ยมันน่วมดี มันน่วมอีหลีพี่น้อง <laughs> ทดสอบเบิ่ง ลบลงนี่ไปติ จบเกมแล้วนี่
ถ้าถ้าเป็นดินดูดนี่สักอย่าง
นะ
เพราะว่างเอารถไอ้เพิ่นมันนึง เออรถบดรถบดแต่แค่เอาไปดู
ก็บ่ให้ฝนตกตัว
แล้ว
บอกแล้วดิ
เกียร์ออก
คุยแล้วดิคุยกันเลยพอจะคุยแล้ว
คุยกันแล้วคุยกับพระพิรุณกับพระไพ่แล้ว
คุยว่า
ตกลงปลงใจกันแล้ว
ว่าว่าให้ตกให้ไปตกปลาหิมพานต์ก่อน
อืม
จะไปตกมองกันมองอยู่คนที่เท้าคนกำลังเกี่ยวเข่าเนาะ ตกอยู่ปลาหิมพานต์คนละมอง
อืม
เออ มงคลบ่เฮ็ด เอาบุญเอางานแล้วกัน เอออ๋องานโรงเรียน
ให้ไปตกลงป่าหิมพานต์ซะก่อน
เออ
บ่ว่าจะฟ้าตก <laughs>
ม่วงจะเฝ้าตก
อืม
ตรงนี้มาหิมพานต์ครับ มันนี่ที่ไอ้ที่คือเบ็ดออกมาจังซั่นบัดนี้
นี่ก็บ่ธรรมดา จัก
เบ็ดลงพุ่นบัดนี้
จักแล้ว เล่งจังได๋ซั่น
รอดดึงบ่จริงเลยเดี๋ยว
บ่
แต่ว่าแกไปโค้งมาพร้อมอยู่
แม่น
เอาสิบล้อดึงลองมือก่อน
ครับบ่จริงแล้วเนาะแต่ไม่โคก็ยังเอามือซอยอยู่
อืม
เอาสิลากไปใส่ดึง
อย่าไปไกลหลายกันไปไกลมันสิ
แดด
ปรับปุ๊บปรับไปแล้ว เดี๋ยวจะมีจริงไหม ไม่หอดใจเรา
มันสำหรับเรียนเนาะสำหรับจกเนาะ
ออกมาแล้วทำงานเป็นจังได๋
เป็นรอบหมุน
มือเขาพักไม่หนีมาดิ ไม่เขาจะมาพัก เขาไปเรียนพยัคฆ์คนแรกที่แรกที่บ้านเขาบ่ดี
ไปพักอยู่โรงเรียนหม้องเก่าพู้นแหละ
บ่อย
ไปพักอยู่โรงเรียนหม้องเก่าพู้นแหละ
แต่ว่าโรงเรียนหยุดที่นี่ เขาบ่ให้พักนะว่าบ่อยอยู่เหมือนมื้อนี่
ติ
เอาเฮาก็ไปจอไผจอมันแล้วแล้วแต่ไผสิมี
แต่แต่ความสามารถไปสิมีหม่องไปหมุนแล้วว่าติ
อ่า
อืม
ไผสิพักอยู่นี่ก็ได้
เออ
มันก็ดีบ่นแล้วไปพักที่มันเบิ่งหมอลำ
แต่ว่าพระเอกก็สิไปหาจอแถวนั้นแหล้ว
แต่ว่าโรงเรียนหยุดถามเด็กน้อยแล้วมื้ออื่นน่ะ
แม่นตัว
ติ
หยุดว่าเด็กน้อยสิมาเบิ่งหมอลำเด็กว่าซั่นก็เลยหยุดให้ว่าซั่น
โอ้ มันก็ดีแต่ว่าพ่อแหม
แต่แต่ แต่ เขาเขามือน่ะเขาเขา เข้าได้ว่า
เอามาเลยจะลืมให้กำลังใจครับพี่น้องครับอยู่อยู่โรงเรียน โพวง โอ้เกือบลืมชื่อ โพวงอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เอ่อ บ่มีฝนพี่น้องมาเลย <coughs> เป็นคือวัดลงคอนี่พี่น้อง ตอนนี้เวทีเรากำลังได้ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงสิบเปอร์เซ็นต์นำกัน
ปรับขาครับปรับขาก่อน
อืม เอาโอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พอแม่นที่คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับ